สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ คลิปนี้กับสาวRisstyพาเลาะนะคะ อ่ามาไหว้พระขอพรเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าสาวRisstyพาเลาะเป็นอันสายขอ พรทำบุญเนาะ <laughs> วันนี้มาพบพอกันเมื่อนี้กับสาวRisstyพาเลาะอยู่ที่วัดสองคอนนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ตามสาวRisstyมากค่ะ มาดูพญานาคานาคราชนะคะ ที่องค์ใหญ่และก็สวยที่สุดนะคะ ตอนนี้วัดก็สวยค่ะ เข้ามากับสาวRisstyกับหมอลำสุทธพรหน่อยสายลำหวนนะคะ กับสาวน้องพลอยบ้านนาวัดนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยแบบสวยอ่ะ นี่ค่ะ ตามสาวRisstyพาเลาะมากค่ะ ซุ้มแรกนะคะ อุ้ย สาธุ ขอให้ โชคลาภวาสนาส่ง เงินทองหลั่งไหลเทเข้ามาเนาะ <laughs> สาวจี้พะเลาะนะคะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวจี้พะเลาะพายางเบิ่งก่อนนะคะ นะคะ บรรยากาศนะคะวัดก็สวยงามเลยครับพี่น้อง โอ้นาคานาคราชองค์ใหญ่ที่สวยเหมือนกันค่ะ เซียมซี นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ้นสุดที่หน้าวัดแล้วค่ะ สาวจีพะเลาะจะจะ ไปไหว้พระขอพรเช่นกันค่ะ ตอนนี้สาวจีพะเลาะขออนุญาตถ่ายตรงนี้นะคะ และให้ เอฟ ซี ดูไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่ถนนใหญ่เนาะนี่ค่ะแวะมาได้ค่ะ ได้สนใจนะคะ นะคะ สวย สวยงามมากๆ งามอิหลี นะคะค่ะ บรรยากาศหน้าวัดเนาะนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็พญานาคานาคราชขึ้นกันค่ะพี่น้องค่ะที่วัดบ้านสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับสาวRisstyพาเลาะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตามสาวจีมากค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวRisstyพาเลาะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้ากับสาวRissty คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย